ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เริ่มต้นเลยเปิดพาขึ้นมาเปิดพ่อตะเปิดผมั่งกังผมั่งกัง ตับงามงาม อืมมื้อนี้ซีนสิบ่คู่กันเพิ่นฮอกก็มามาเด้อพี่น้องมาท่านได้มาแสดงว่าซีนเพิ่นเฮ็ดแบ่งไปใช้งานที่เครื่องหนึงนี่ ขาใหม่ๆแล้วก็นามื้อนี้น่าจะเป็นงัวใหญ่ของบ่าวเอ็ด กับแม่ออกเพิ่น งัวใหญ่ อืม เฮ็ดหลอดทอด เบิ่งติ พูดนะ
เนื้อโลละสองร้อยสี่สิบบาทเลยนี่
สองสี่
เนื้อรอดร้อยห้าสิบบาทนี่แหละ
สองร้อยสี่ ถูกที่สุดแล้วในย่านนี้ สองร้อยสี่ถูกที่สุดแล้วในย่านนี้ กล้าเว้าเลย อืม โอ้มื้อนี้เปิดแฟลชบ่ได้เอาสาธุสาธุพระคุณเจ้าเพิ่นมาบิณฑบาตพี่น้องผม อืม เฮาบ่สามารถสิ เฮาบ่สามารถสิ ท่านย่างได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม อืมโอ้หมูก็มามื้อนี้บาดนี้ อาคารว่างหันหมูก็บ่มา สาธุพี่น้องผมสาธุนำกันหมูก็บ่มา เนื้อก็บ่มาอังคารว่างหัน
บ่มาหมาก็บ่มี
หมานั่นเต็มตลาดอยู่คุณแม่เอ้ยอันว่าเพิ่นว่าหมานั่น <laughs> ครับ ปลาทู ปลาทูงามๆอีกอืม ปลาทูงามๆอีกแบกกระดินเฮา
หมู่บ้านเราไป
อุ้ยกบ กบน้อยมีบ่ตัวทอนี่ก้อยนี่ บ่มี
มีแต่กบใหญ่
มีแต่กบใหญ่มีแต่กบบักเอียบแม่นบ่คุณอ่าพี่อ่าปลาคอกั้งปลาคอกั้ง
ยังบ่ทันมี
โอเคบ่ย่านลืมให้จำไว้ มื้อนี้จักตัวครับพ่อเถียน
ตัวเดียวครับ
มื้อนี้ตัวเดียวแบบจิบจิบหมูเขาก็ใหญ่หมูน้อยได้นี่ก็ได้มันใหญ่บ่ทันที่แม่นความเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะอังคารวังหันก็บ่ได้มาอาทิตย์วังหันก็บ่ได้มาเนาะเมนูเนาะอืม มันใหญ่บ่ทันหมูใหญ่บ่ทันก็ต้องเข้าใจตัวซ้ำนี่เพิ่นก็ฆ่าอะไรนี่
แต่ว่า สองอาทิตย์นี่บ่นั่นบ่ขาดดอกต่อไปนี้ต่อไปนี้บ่ขาดอีกสองเดือนไปเอา
ต่อไปนี่บ่ขาดอีกสองเดือนนี่แหละพี่น้องการเลี้ยงหมูโดยสู้รถมันเป็นแนวนี้แหละพี่น้องผม อาทิตย์หนึ่งขึ้นเทียละสิบโลสิบโลนี่เดียวพอเถียนรับประกันอาทิตย์หนึ่งนี่ขึ้นเทียละสิบโลสิบโลหมูเรา
ถ้าบ่ซื้อหมูเงินได้เพราะว่าใช้สุรสร้านนี้
ครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหม่องอื่น อ่าบ่ต้องไปเฮ็ดสูตรอื่นสูตรนี้ดีที่สุดลูกค้าลูกค้ามักหมูเฮาพอจังซี่ ซอยยำกินซื่อๆก็แซ่บกว่าซีนพุ่นเลยเด้อ หุงได้หุงมาอยู่บ่หุงเอาแต่ข้าวสารมาบาดนี้
เขาบ่หงซ้ำนี่เจ้าไปหงเอา
ข้าวสารมางามคือหยัง งาม
เอาไปหุงเอา
เออ
โอ้ยมันขี้คร้านหุงอีแม่
ข้านเขาบ่
คันแต่คนที่มาทาจอบซื้อข้าวเจ้าบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> อ่ะแบกกระดินเฮาครับบ่เป็นหยังครับแม่ไปหุงเอาก็ได้ดอก เขียนคุณมาแล้วคุณแม่มาอีกแล้วพ่อเฉียงแรงมาแน่นี่ฟันกงไม้บึ้มบึ้ม เออฟันกงไม้มาขาย ครับบ่ฟันก็บ่ได้เคี่ยวบ่ได้กินเพิ่นว่าผู้เฒ่าฟันตาอะไรกกไม้ฟันตาเจียนคุณ ครับขอบคุณครับคุณแม่ฟันตากกไม้ฟันตาเจียนคุณ บัดห้าเอาบุญแต่งงานยกเสาเฮียนอันนั้นอันนี้เลียนไปหาเล่าได้บาทนี่เอออยากได้คำหมากคำพูดนำเล่าแม่นความผมบ่ นั่น หมู่บ้านเบิดขาดไปท้ายบ่ท่านเขาถามหาแม่ใบว่าซั่น เอาเจ้าคือไปท้ายบ่ท่านแม่ใบว่าซั่นโอ
แม่ใบบ่ขาดเด้ยังแม่ใบคือเก่าอยู่ <laughs> มื้อนี้จังขาด
้ย อืม
<laughs> เท่านี้ละหลาน
หมู่บ้านหนีแล้วเห็นตะโตห้าสิบบาทปานได้ฟรี
บ่ได้ฮอด
ครับคุณพ่อฮะ บ่บ่ได้เฮ็ดอ๋อ สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ดปั๊บ ปั๊บ สามห้ามีแต่สามห้าแปด อืมนะค่อยๆใจเย็น ค่อยถ้าเพราะว่าสามห้าเจ็ดค่อยซื้อแล้วนะค่อยจะได้หนามันสาม ปิ้ง ปิ้งลงไป อืม เอามาแล้วมาแล้วนี่นี่มาแล้วนี่นี่คุณแม่เอา โอ้ยยังคือเก่าเหมือนเดิมจีนู่นแล้ว ยังไงก็มักพากันหาได้คักแท้พี่น้อง บักล้านตัวล้านบาทเนาะครับยังได้กะ ตัวละบาท
อีหยังล่ะ
จีนู่นแม่ตัวละบาทกับล้านตัวกับล้านบาทนั่นล่ะหาให้มันได้แม่เอ้ยขันอยากมีเงินล้าน อืมขันอยากมีเงินล้านหาให้ได้เฮา อืมเพิ่นก็ขายเช้านี่ละ มันไตหังพอได้กินอยู่อีแม่ได้หยังมามื้อนี้
เฮ็ดตับได้สมพักได้
อืม
ยาได้เข้มข้น
นี่ของเบ็ดตะเล็ดเฮาเห็นบ่ ในข้าวโพดเจียนคูนสมผักยาสูบปลา ปลา ซบละ
ตั้งห้าสิบบาทละ
ซบละห้าสิบบาท
เอาเนี่ยล่ะ
โอ้ยผ่านทื่อเพิ่นก็ไปใส่พอได้โอ้ยตายพี่น้องเจ้านี่ อืมเดี๋ยววันอังคารเราสิเอาเนี่ยแปลกๆมาหลายกว่านี้บาด เขาหยานี่หยังกันฮือมื้อนั้น
ฮะ
เขาหยานี่หยังกันมื้อนั้นเฮ็ดฮืออีหยังเหรอ
แล้ว
อยู่บ้านนาสร้างไหม
จักญาติ
เฮ็ดไข่โพด
ห้าสิบบ่แม่
โว้ยถึกปานได้ฟรีหิบเอาครับ มันเป็นเฮ็ดไข่โพด
บอกเขาเจ้าญาติเฮ็ดมื้อนั้นเฮ็ดเพิง
แม่นบ่ อืมเออ
กับเฮ็ดละโงก
เออ
แม่นแล้ว
นั่นเอาแล้วนี่ละของแสลงคันคันมาซ่าคันแม่บ่เอาผมก็สิเอาอยู่คืนว่าดินี่ พิจารณาแล้วแต่ว่าผมสิต่อเราให้มันเหลือจักสิบห้าบาทน่ะนะ
ต่อดีเนาะ
ห้าสิบต่อเหรียญต่อเหรียญสิบห้า คันละว่า
สิบบาทได้เอ่ย
ห้าสิบเกียงบักใหญ่พี่น้อง
ห้าบาท
หอมแต่ว่าเฮ็ดไข่นี่เขานิยมเฮ็ดนี่หยังกินไหมค่ะ
ปิ้งปน
มันมันยังแซ่บ
เออแม่น
ป่นบ่ ป่นใส่หยังพิเศษบ่ใส่จีนูนจังซั่นบ่ โอ้จีนูนก็มีโอ้ พี่น้อง เอาเอาจีนูนมาขายขายเห็ดบ่พอเอาจีนูนมาขายบอกว่าป่นเราก็โฆษณาบอกว่า ต้องป่นใส่จีนูนเท่านั้นจังสิแซ่บว่าซั่น มาเบิ่งนี่บาดมาเบิ่งนี่ อืมจีนูนเราก็มีบาด อันนี้ก็คือการเอาเศร้าหาคือเศร้า ไข่ไข่พี่น้อง ศพละเศร้าเนาะ เศร้าบาทได้จักตัว
ห้า
เศร้าบาทได้เศร้าหาตัวพี่น้องเอา
ร้อยละแปดสิบ
ร้อยละแปดสิบ ร้อยละแปดสิบหมายถึงหาทงนี่แปดสิบบาทเอาง่ายๆ
แม่น
อืม มันก็พอหาได้นี่ล่ะผู้มักไต่มันก็พอได้กินเขาอยู่ อืมเฮ็ดเฮ็ด โลไก่ทอดไก่ทอดกับแบบทอดใหม่ๆ ข้าวมันไก่กับใหม่ๆพ่นน่ะโอ้ยหอมเด้คุณแม่ หอมแบบ ว้าว ขายอยู่คลองถมบันสังสร้างเกินเบิดเหลือแต่บักฮุงบาทพี่น้องหมู่บ้านกวางเอเล่อยู่ขายเบิด บักฮุงก็คือสิบ่ยั่งดอกเอาผู้ละ สามสี่ หน่วยเนาะคุณพ่อจะมาขายหยังเนี่ยมาขายนะ
กล้วย
ขายกล้วยโอ้เหลือหวีเดียว
เดี๋ยววิเดียวเนี่ย
ข่อยว่าจะมาขายปลาไหลเด้อเดี๋ยวนี้
บ่แล้วปลาไหลบ่ได้ใส่
ปลาไหลว่าท่านได้ใส่เนาะมันท่านบ่ทันยามมันปานใดเนาะ ว่าท่านฮ้อนยามมันปานใด ข้าวมันไก่ของอ่าแม่ค้าคนสวยสวยที่สุดละในบรรดาแม่ค้าขายข้าวมันไก่น่ะ อืม เป็นคุณ บักเอฟได้มาบ่ลูกพี่
มีนิดนึง
มีนิดนึงบักเอฟใหญ่มีนิดนึงแบบบักสองกิโลเราก็เอามาได้เด้คันสิมีคนเอาของเรา แบบบักสองกิโลเราก็เอามาได้พี่น้องอืม อืม
ก็เลยบ่ได้
อืม อืมที่นู่น ผู้มักก็ ผู้มักก็ซื้อไปคุณพ่อเราไปไต่มาพ่อของคุณน้ำชัย อืมนี่คุณแม่เล่า มาแล้วเด้อครับเด้อนี่ อืม อืม เป็นภาพที่สวยงามบ่เป็นภาพที่สวยงามบ่อ้าย <laughs> ซีนโลหนึ่งเด้อขันเจ้ามาบ้านน่ะนะ อ่ะ โอ้ โอ้ บ่มีลาบไก่บ่คุณแม่ลาบปลาเหนียวๆนั่นน่ะ
น้ำเงี้ยเหมือนละจ้า
ลาบเหนียวหมดแล้วเหลือแต่ลาบ
เหลือแต่หยังคุณพ่อดีครับ
เหลือแต่แค่แบบสด
เหลือแต่แบบสด
เออแบบแกง
มันแม่นแนวทางของพวกเฮาว่าเราแกงจืดนั่น
เอาบ่ ว่าได้อยู่นำกัน
บ่แล้วก็อยู่คนละเฮียน
อยู่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า บู๊ยห้าสิบบาทจะเฮ็ดหลายปานนี้บ่แม่ใบไข่มดแดง
ก็เฮ็ดหลายปานนี้แล้วมันคนจังสนใจ
นอกพยาบาล
เออ แน่นอนเลยเด้
ครับคุณพ่อ
เป็นแต่ซื้อ มันผู้ใด
ของหายากกันแล้วเนาะ
แม่น
ตองหนึ่งลีเฮ็ดกินผู้เดียวสองตองนี่เฮ็ดกินเบิดเฮียนเด้นี่
แม่น
เออ
ตาดีได้ตาใบเสีย
ตาดีได้ตาไรเนี่ย ประสบการณ์การขายไข่มดแดงมาประมาณสิบกว่าปี
เออ
คันนับไข่บ้ามีว่าขาดเหลือบ่เกินตองละหาใน
เออ
<laughs> จุบ่คุณพ่อเฮามื้อนี้ คุณพ่อปอ พ่อผู้ใหญ่บ้านบันคอเฮาเด้อครับเด้อคุณพ่อปอ friendly สุดๆเป็นกันเองกับไทบ้านคักคือหยังนี่ คันผู้ใดหน้าบูดแล้วเราอยากไปยอสวงโลด
ยิ้มแม่นบ่
<laughs> ครับ เฮ็ดบ่มีพี่น้องเฮ็ดบ่มี
มื้อนี้
อ้อมื้อนี้ฝนบ่
มื้อนี้เฮ็ดบ่บ่ออก
ฝนบ่ตกห้ำเนาะ
ไปถามไทบ้านเขาเจ้าว่าขวัญเฮ็ดเราเสียไปอยู่น้ำอา ไหลไปน้ำน้ำเราสั่นฝนดีปีนี่ขวัญเฮ็ดเราไปน้ำน้ำบ่มีเฮ็ดอ่ะสังเกตได้ที่แรกว่ามีบ่เสียเด้เอาไปมามันเข้าโค้งไว้เฮ้ย หมูตก พอดีพอดีผู้ใดคุณแม่คือคุณคุณ คุณคุณแม่เรา อ่ะไป
อันนี้คือหยัง
เริ่มหาข่อยก็มาไทยเบิ่งในลูกข่อย
ได้หยังแก้หยังหรอคุณพ่อป้าบ่
บ่ครับมีแต่แต่บักม่วง
โอ้ยถ้าบักม่วงคุณพ่อเราเสียไปเฮ็ดบักม่วงแพนตัว คุณพ่อเราไปเฮ็ดบักม่วงแพน ใบแม่ปกโลละสองร้อยสี่มื้อนี้พิเศษ พิเศษจังไดตีพี่น้องมาขายให้ฮอดหน้าเฮียนเนาะ ปกติมันก็ต้องสองหกสองแปด มื้อนี้เอาไปสองสี่พ่อว่าซั่นช่วงโปรโมชั่น เอาไปพี่น้องผม ขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมเพื่อเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองนะพี่น้องเนาะบรรยากาศแบบนี้เศร้าๆแบบนี้ทุกเสาร์วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะทุกเสาร์วันอาทิตย์อยู่ที่ตลาดเช้าบ้านโคกกลาง ตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรพ้อกัน อี พี หน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ